แหมแดง น้องหมาน้อยที่ข้างกุฏิพระนะคะ น่ารักมาก น้องอาศัยอยู่ตรงนี้หลายวันแล้วค่ะ แต่แม่ไม่เคยได้เดินมา วันนี้ก็เลยถือโอกาสเอาอาหารเม็ดกับ ไออาหารผสมมาให้เขากินนะคะ แดง เอ็งกินแล้วเอ็งยังตาแย่งน้อง ลบกับเจ้าแดงอยู่ <laughs> มันกินแล้วมันจะแย่งน้องอีก แต่หน้าตาน่ารัก ตัวเท่ากับเพชรตอนที่ว่าเพชรไปอยู่กับแม่ใหม่ๆเลยนะคะ เห็นแล้วก็คิดถึงเพชรเนาะ แต่เพชรเขาไม่ได้สวยแบบนี้ในตอนนั้น น้องหมาน่ารักมาก เอ้ยเหมือนตุ๊กตาเลย อ่ะ ยาแดง เป็นยังไง